ในชีวิตประจำวันของเรา มีอารมณ์ที่มากระทบ รับรู้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางสัมผัส และบางทีก็เกิด ความคิดและอารมณ์ ขึ้นในใจ ความคิดและอารมณ์ บางอย่าง มันน่าพอใจ ชวนเข้าหา แต่บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ คนธรรมดาก็มักจะ ผลักไส โดยเฉพาะความโกรธความเศร้า ความหงุดหงิดความรำคาญใจ แต่มันก็มีความคิดหรืออารมณ์บางอย่างนะแม้ว่ามันจะเป็นลบ แต่ว่า หลายคนก็เลือกที่จะ หลบหนี หรือว่า ถอยห่าง ไม่ยอมเผชิญหน้ากับมัน เช่นความกลัว หรือสิ่งที่เรากลัวเนี่ย พอมันเกิดขึ้น หรือเรารับรู้เนี่ย เราก็จะทำ ทุกอย่างที่จะทำได้เพื่อที่จะไม่ เผชิญหน้ากับมัน หันหลังให้มันหนีมัน แต่ยิ่งหนีมันนะมันก็ยิ่ง ไล่ล่า หรือว่าหลอกหลอนเรา สิ่งที่ เราควรทำเนี่ยและทำได้คือการ เผชิญหน้ากับมัน รับรู้มัน โดยไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ ไหลตามหรือว่า หลุดเข้าไปในอารมณ์นั้น ลองสังเกตดูนะเวลาเรามีความกลัว หรือมีความคิดที่น่ากลัว ความคิดถึงสิ่งที่เรากลัวเนี่ยเราจะ มีอาการ ทั้งทางกายและทางใจ ทางใจก็คือพยายามที่จะ ปฏิเสธมัน หลบมัน ทางใจก็อาจจะ เกิด หายใจ เต้นหายใจถี่สั้นหัวใจเต้นเร็วเกิดอาการเกร็ง ที่จริงวิธีที่ดีกว่านั้นเนี่ย ไม่ใช่การถอยการหนี การหลบ แต่คือการเผชิญหน้ากับมัน โดยที่ไม่ไปต่อสู้ผลักไสมันด้วย อันนี้ก็เป็น วิธีการหนึ่งที่เราเรียกว่ารู้ซื่อๆเห็นมัน แค่ดูมันเฉยๆ ใหม่ๆนี่อาจจะดูมัน ตรงๆไม่ได้นะโดยเฉพาะดูอารมณ์ สิ่งที่เราทำได้คือมาดู ที่กายของเราเวลามีความกลัว ที่ยิ่งรวมถึงความโกรธด้วยนะ มีอาการอะไรเกิดขึ้นกับกายของเราบ้าง อันหนึ่งที่เห็นชัดคือลมหายใจ หายใจถี่หายใจสั้น หัวใจเต้นเร็ว มือไม้เกร็ง บางทีขนลุกนะ ที่จริงเนี่ยเพียงแค่เรามารับรู้กายเนี่ยว่า มันมีอะไรเกิดขึ้น เท่านี้ก็ช่วยได้เยอะนะ เพราะมันทำให้ ใจเนี่ยไม่ถลำเข้าไปใน อารมณ์ หรือว่าต่อสู้ผลักไส หรือถอยหนี อารมณ์นั้น แต่ต่อไปเนี่ยถ้าว่าสติเราดี มีกำลังเนี่ย เราก็ สามารถใช้สตินั่นเป็นเครื่องช่วยนะให้เราเนี่ย ดู หรือพิจารณา อารมณ์และความคิด ที่เรากลัวหรือที่น่ากลัวนั้น และสิ่งใดก็ตามที่ เรา รู้ดูมันเฉยๆเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นความคิดและอารมณ์เนี่ย มันจะ ทนอยู่ไม่ได้นะ ทุกอารมณ์ แม้ว่ามันจะเก่งกาจในการหลอกล่อเราให้หลง หรือว่า ต่ออายุให้มัน แต่ทันทีที่เรา เผชิญหน้ากับมัน รู้ทันมัน หรือดูมันเฉยๆ มันก็ล่าถอยไปนะเหมือนกับ ผู้ร้ายเนี่ยที่ มันลอบเข้ามา เพื่อขโมยของ หรือทำไม่ดีไม่ร้าย ในบ้านเรา แต่พอ เราหันหน้าเผชิญกับมัน ด้วยจิตที่ตั้งมั่น นะไม่หวั่นไหว แม้เราไม่ทำอะไรกับมันเลยเนี่ยแค่นี้มันก็มากพอที่ทำให้มันถอย หนี ออกจากบ้าน ของเราไปได้ วิธีนี้มันใช้ได้แม้กระทั่งสิ่งที่มันเป็น ความฝันหรือจินตนาการนะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ12เนี่ย มักจะฝันร้ายนะ แล้วก็ ฝันคล้ายๆกัน ติดต่อกันหลายวัน ฝันนั่นคือว่าเนี่ย เวลาออกไปนอกบ้านเนี่ย มันจะเหมือนกับมีภูตผีปีศาจที่ ไล่ตามเธอ ด้วยความกลัวเธอก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้าน แต่ว่า ไม่ทันจะปิดประตูไอ้ภูตผีเหล่านั้นนี่มันก็ ลอดเข้ามาในบ้าน เธอก็หนีเข้าไปในห้อง ปิดประตูก็ปิดไม่ทัน มันก็กรูกันเข้าไปในห้อง เธอวิ่งไปจนกระทั่งเจอผนังห้องไปต่อไม่ได้ ขณะที่ภูตผีนั้นก็ตามมาติดๆ ในตอนที่ภูตผีเนี่ยมันจะ ประชิดหรือขย่ำ ทำร้ายตัวเธอเนี่ย หรือพูดก่อนที่มันจะถึงตัวเธอเนี่ย เธอก็ตกใจแล้วก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมานี่ก็โอ้ยหายใจ นะ ถี่กระชั้นมากเพราะกลัว เป็นเช่นนี้อยู่หลายครั้ง จนกระทั่งเธอไม่ค่อยกล้านอนเลยนะเพราะนอนแล้วก็ฝันร้าย วันหนึ่งเธอก็เล่าความทุกข์ของเธอเนี่ยให้กับเพื่อนๆฟังว่าเนี่ยฉันฝันร้าย มีภูตผีคอยตามไล่ฉัน เพื่อนถามว่าหน้าตาเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไง เธอตอบไม่ได้นะเพราะว่า ทุกครั้งเนี่ยก็จะวิ่งหนีตลอด ไม่เคยเหลียวหลังไปมอง จะเหลียวไปดูได้ไงนะมันน่ากลัว แต่ว่าคำถามของเพื่อนเนี่ยก็ทำให้เธอ ฉุกคิดนะว่า เราไม่เคยรู้เลยว่าไม่เคยรู้เลยนะว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราก็กลัวมัน แล้วคืนนั้นเธอก็ฝันอีกนะ ฝันเหมือนเดิม ภูตผี ไล่ตามเธอเธอก็หนีเข้าบ้าน มันก็เข้ามาในบ้านได้ปิดประตูไม่ทันพอเธอหนีเข้าห้อง ปิดประตูไม่ทันมันก็ตามหลังเธอเข้ามาในห้อง พอเธอ วิ่งไปถึง ผนังห้อง ไปต่อไม่ได้ กลัวก็กลัวนะเพราะกลัวมันจะ ภูตผีมันจะขย่ำ แต่ด้วยความสงสัยว่าหน้าตาเป็นยังไงเธอก็เลยรวบรวมความกล้าในฝันนะ หันหน้ามา เผชิญกับภูตผีเหล่านั้น ปรากฏว่าภูตผีเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ทำอะไรเธอเลยมันก็แค่กระโดดเหยงเหยง อยู่หน้าเธอ ไม่ได้ ทำร้ายเธอไม่ได้บีบคอเธอ กระโดดเยงๆอยู่อย่างนั้นนะแล้วเธอก็ดูนะว่าโอ้ ภูตผีเหล่านี้นี่มันคุ้นๆนะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดเลย คืนนั้นเธอก็หลับได้สบาย พอเธอตื่นขึ้นมานึกถึงความฝันเนี่ย เธอก็จำได้ว่าไอ้ภูตผีเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนตัวการ์ตูนที่เธอได้อ่านก่อนนอนนะ ไปเปิดดูการ์ตูนหนังสือการ์ตูนเนี่ยโอ้ใช่เลย ไอ้พวกนี้นั่นแหละ ที่มาหลอกฉัน ในยามค่ำคืน ก็กลายเป็นว่าเนี่ย อ่านหนังสือการ์ตูน แล้วก็มีภาพภูตผีในการ์ตูนมันติดตาติดใจแล้วมันก็เข้าไปหลอกหลอนในความฝัน พอเธอรู้เช่นนี้เธอไม่กลัวมันอีกแล้ว และนับแต่นั้นมาฝันร้ายก็ไม่เกิดขึ้นกับเธอเลย เพราะรู้ว่า มันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย แต่เธอไม่มีทางรู้นะถ้าหากว่าไม่หันหน้ามาดูมันว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง เด็กคนนี้กล้าเผชิญนะกับภูตผี มันก็เลย ไม่สามารถจะหลอกหลอนเธอได้ แต่ก่อนนี้เอาแต่หนีท่าเดียว มันก็เลยหลอกหลอนเธอทุกคืน จนกลายเป็นฝันร้าย แต่พอหันหน้าเผชิญกับมัน มันก็ไม่มีอำนาจ ที่จะมาหลอกหลอนเธอได้ต่อไป อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ มันชี้เห็นว่าคนเราเนี่ย เวลาเรากลัวอะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีเรากลัวเพราะเราไม่รู้ ความกลัวเนี่ยมันจะเกิดจากความไม่รู้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรารู้นะ เราก็จะไม่กลัวและที่เรารู้เพราะเรา เผชิญหน้ากับมัน เราไม่ยอมหนี หรือปล่อยให้มันไล่ล่า อันนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กเท่านั้นนะผู้ใหญ่ก็เป็นนะ มี ผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นมะเร็ง นะ เป็นมะเร็งตับอ่อนนะ อายุแค่40ต้นๆหมอเจ้าของไข้เนี่ยก็ รักษาทุกวิธีแล้ว แต่ก็ทำท่าว่าจะช่วยอะไรไม่ได้เลย หมดปัญญา ไม่รู้ทำยังไง แต่ที่ผู้ป่วยเองก็แย่ลงไปเรื่อยๆก็เลย ส่งผู้ป่วยคนนี้มาให้เพื่อนที่เป็นหมอคนหนึ่ง เป็นผู้หญิง เพราะเห็นว่าหมอคนนี้เนี่ยแกมีความรู้ทางด้านการแพทย์หลายสาขา ถึงแม้ว่า เคมีบำบัดฉายแสงช่วยอะไร คนไข้คนนี้ไม่ได้แต่ว่าการแพทย์แผนตะวันออกอาจจะช่วยได้ เธอก็รับคนไข้คนนี้มา แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ให้การรักษาทางการแพทย์เท่าไหร่ เพราะว่าอาการเขาก็หนักมาก แต่สิ่งที่เธอสังเกตคือสีหน้าเขาเนี่ยหม่นหมอง เธอก็เลยเลือกที่จะคุยกับคนไข้ คนไข้ก็มีความทุกข์มาก มีความเครียดความวิตกกังวลเพราะความเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่ามะเร็งตับอ่อนนี่มัน ไม่มีใครที่รักษาได้นะ แล้วก็เขาก็เริ่มจะเข้าสู่ระยะสุดท้าย หมอ ปรึกษาคนไข้อยู่ 2-3 ครั้ง นะ คนไข้ก็เริ่มจะรู้สึกสบายใจ แล้วหนึ่งคนไข้ก็มาหาหมอบอกว่าหมอ ผมนอนไม่หลับมา2 คืนแล้ว ขอยาได้ไหม อยากได้ยานอนหลับ แต่หมอคนนี้แกไม่ใช่ให้ยานอนหลับง่ายๆนะแกก็จะคุยนะว่าทำไม ถึงนอนไม่หลับ แกบอกว่า ฝันไม่ค่อยดีนะ หมอท้าฝันอะไรเหรอ ว่าฝันเนี่ย ในฝันเนี่ยมันมีสัตว์ร้าย นะที่เหมือนกับกาตัวใหญ่ๆหรือเหยี่ยวตัวใหญ่ๆที่มาไล่ล่าเขา มันน่ากลัวมาก และทุกครั้งเนี่ย เขาก็จะ วิ่งหนี ไอ้ อสูรร้ายตัวนี้ ตอนที่พูดเนี่ยนะ เขาก็ดูเครียดนะ หมอก็เลยชวนเขานะบอกว่าเนี่ยไหนลองจินตนาการ ลองกลับไปย้อนระลึกถึงความฝันนั้น ทีแรกเขาก็ไม่กล้านะแต่ หมอก็ให้กำลังใจเขาก็เลย นะ ยอมทำตามด้วยการหลับตาแล้วก็จินตนาการนะ ถึง อสูรร้ายตัวนั้นเนี่ยที่มัน บินได้แล้วก็ไล่ล่าเขา พอฝันเนี่ยเขาเริ่มเครียดเริ่ม มีเหงื่อเลยนะ คือความกลัวมัน ผุดขึ้นมาในใจ แล้วในจินตนาการนี้เขาก็หนีนะ หนีหนีหนี แต่หนีไม่พ้นนะ หมอก็แนะนำว่าลองล่องหนหายตัวเสียในฝันบอก เขาบอกว่า เคยทำแล้วมันเห็น แล้วหลบซ่อนอยู่ ที่ใดที่หนึ่งล่ะ ไม่ได้หรอกมันเห็นมันรู้ เคยคุยกับมันไหมบอกเคยแต่มันไม่ตอบ ไม่ว่าหมอจะแนะนำอะไรนะ ก็ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่า ไอ้อสูรเนี่ยมันฉลาดมาก แล้วมันไล่ตามเขา ทุกที่เลย ทำไงก็ไม่ได้ผล แล้วเขาก็พูดถึงไอ้อสูรตัวนี้มันดุร้าย นะ แล้วมัน มีอำนาจมาก ไม่สามารถจะต้านทานมันได้ ยังไงไงก็ต้อง เสร็จมัน หมอก็เลยบอกว่าไหนๆก็ทำทุกวิธีแล้วไม่ได้ผล ก็ลองยอม ให้มันเขมือบเราดูสิลองยอมให้มันจับเราดู ทีแรกหมอคิดว่าเขาไม่กล้านะ แต่เขากล้านะเขาลองจินตนาการว่าไม่หนีไม่ถอยแล้วยอม ให้มัน เข้ามาประชิดตัวเขา โหตอนแรกนี่เขาตัวสั่นเลยนะแล้วก็ร้องไห้ สั่นอย่างหนักเลยนะ เหงื่อออก สั่นจนกระทั่ง เก้าอี้เนี่ยเขย่าเลย แสดงว่าเขากลัวมาก แต่สักพักเขาก็เริ่มสงบ นะแล้วก็นิ่ง แล้วก็ รู้สึกดีขึ้น พอเขาลืมตาขึ้นมาก็รู้สึกว่า สบายแล้ว รู้สึกโปร่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็หลับได้นะ ตอนหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาหาหมอหมอก็โทรศัพท์ถามเขา เขาเป็นยังไงบอกเขาสบายแล้วตอนนี้ นอนหลับได้ไม่มีความกังวลอะไร เขาบอกรู้สึกดีมากนะตั้งแต่ไปหาหมอและให้หมอแนะนำเขาให้ ฝันจินตนาการถึงอสูรร้ายตัวนั้นเนี่ย พอหลังจากนั้นมันก็ไม่มารบกวนเขาอีกเลย หมอถามอาการเขาเป็นว่าอาการผมไม่ดีเลยนะแย่ลงไปเรื่อยๆนะอาการทางกาย แต่ใจผมนี่รู้สึกสบายขึ้นนะผ่อนคลายขึ้น แล้วแกยังเล่านะเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ย จู่ๆก็ จินตนาการเห็นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ ด้านหนึ่งของกำแพง กำแพงมันอยู่ข้างหลังเขา เขาอยู่หน้ากำแพง แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่า มีตัวเขาอยู่อีกด้านหนึ่งของกำแพงด้วย แต่เขาไม่รู้สึกกลัวเลยนะรู้สึกสบายสบาย หลังจากนั้น2-3 วันเขาก็ หมอก็โทรศัพท์ไปที่บ้านเพราะว่าเขาตายแล้ว เขาตายอย่างสงบมาก ก็เป็นไปได้ว่าเนี่ยอสูรร้ายที่เขากลัวเนี่ยมันคือความตายนั่นแหละ แต่เขาไม่สามารถจะ ระบุมันได้ว่ามันคือความตาย แต่รู้แต่ว่ามันน่ากลัวจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยมันกลัวตาย แล้วก็เลยจินตนาการว่าเป็นภาพของอสูรร้ายที่ไล่ล่าเขา และความทุกข์ของเขาที่เกิดขึ้นโดยตลอดเขาเพราะเขาต้องการหนีความตาย แต่ในฝันนั้นเนี่ยในจินตนาการเนี่ย เขาได้เผชิญหน้าความตายเขายอมให้ความตายมาเล่นงานเขา ทีแรกก็กลัวแต่ตอนหลังก็ สบาย ไอ้กำแพงที่เขาจินตนาที่เขานึกเห็นเป็นภาพนี้ก็คงเป็นหมายถึงความตาย หรือสิ่งที่ขวางกั้นเขาระหว่างโลกนี้กับโลกหน้า และจิตใต้สำนึกบอกเขาว่าเนี่ย เขากำลังจะไปสู่โลกหน้าแล้ว แต่เขาไม่กลัวเลย สิ่งที่หมอช่วยเขาคือทำให้เขายอมรับความตายพูดง่ายๆ แต่ก่อนนี้เขาหนีความตายตลอด มีคนไข้คนหนึ่งนะ ป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่ยอมรับตัวเป็นมะเร็ง นะยังทำงานหนักทั้งที่ ผ่าเอามะเร็งออกที่ช่องท้องเนี่ย แต่ก็ยังขนของ เหมือนกับไม่ยอมรับตัวเองป่วย นะ ยาก็ไม่กิน แต่ว่า จิตใจก็ย่ำแย่ คนไข้คนนี้ก็ถูก รีเฟอร์มาให้หมอคนนี้ หมอคนนี้ก็ เลยพูดคุยกับเขา และถามเขาเนี่ย ตอนนี้เขารู้สึกยังไงมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเขาบอก บางครั้งรู้สึกนะมันเหมือนกับมีหลุมดำ ที่คอยดูด ให้เขาเข้าไปข้างในแต่เขาพยายามสู้กับมัน เขาพยายามสู้กับมัน เห็นได้ชัดว่าที่เขาพยายามสู้กับหลุมดำเนี่ยไม่ยอมให้มันดูดเข้าไปมันทำให้เขาเหนื่อยมาก หมอก็เลย แนะนำว่าลองจินตนาการว่าหลุมดำเนี่ยมันปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หมอบอกว่าเนี่ย คราวนี้เนี่ยไม่ต้องสู้กับมันนะ ยอมให้หลุมดำมันดูดเข้าไปเลย ทีแรกเขาก็ไม่ยอมนะแต่ตอนหลังเขาก็ยอมนะ พอเขาหลับตาแล้วก็จินตนาการมีหลุมดำหลุมใหญ่เนี่ยที่มันมีแรงดึงดูดมาก ก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ย ถูกหลุมดำดูดเข้าไป หมอถามว่าเป็นยังไงมันมืดมากมืดสนิทเลย ทีแรกก็ดูน่ากลัว แต่ตอนหลังรู้สึกผ่อนคลาย พอเขาไม่ต่อสู้ไม่ต่อสู้ขัดขืนกับหลุมดำแล้วเขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น พอลืมตาขึ้นมาก็รู้สึกดีขึ้นนะ แล้วก็จิตใจเขาก็สบาย ไอ้หลุมดำเนี่ยคงจะหมายถึงความตายนะที่ หรือความเจ็บป่วยที่เขาพยายามต่อสู้ขัดขืน แต่พอไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืนยอม ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้เลวร้ายที่คิด อันนี้มัน เชื่อเห็นเลยนะว่า เวลามันมีอารมณ์ความรู้สึกใด ที่มา รบกวนจิตใจเราหรือหลอกหลอนเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะหนีเลือกที่จะต่อสู้เลือกที่จะขัดขืน แต่บางทีการยอมเผชิญหน้ากับมัน กลับพบว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัว ความเครียดที่เคยเกิดขึ้นจากการต่อสู้ขัดขืนหรือไล่หรือวิ่งหนี มันก็หายไปนะกลายเป็นความผ่อนคลาย เวลาเรามีอารมณ์ความรู้สึกใดๆเนี่ยที่มันมารบกวนจิตใจ อาจจะไม่ใช่แค่ความกลัวจะเป็นความรู้สึกผิด หรือแม้แต่อารมณ์อื่นก็ตามรวมทั้งความคิดด้วย การที่ครูบาอาจารย์สอนว่าให้อย่าไป กดข่มมันจะไปต่อสู้กับมันแต่แค่รู้ซื่อๆเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ ช่วยได้มากนะและมันมีพลังมาก สมัยพุทธกาลเนี่ย มีพระจำนวนมากนะ โดนมารมาหลอก อย่างพระสมิทธิเนี่ยนะ ภาวนาอยู่ในป่าบอกว่าโดนมารมาหลอก ด้วยการทำให้เกิดแผ่นดินไหว พระสมิทธินี่ก็หนีเลยนะ หนีไปเชตวัน พระเจ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระสมิทธิก็เล่าให้ฟัง พระเจ้าก็บอกว่าทีหลังเนี่ย เวลามันมีแบบนี้นะ พูดกับมารเลยนะว่ามาเรารู้จักเจ้าเสร็จแล้ว นะเจ้าจะทำอะไรเราไม่ได้อีกแล้ว พระสมิทธิก็เชื่อนะพอไปภาวนาอีก เจอ แผ่นดินไหวอีก พระสมิทธิรู้เลยว่าเนี่ยฝีมือมาร ก็เลยบอกมาว่ามาเนี่ยเรารู้แล้ว ว่าคือเจ้า แค่นี้แหละมารก็ถอยหนีเลย มารเนี่ย มันจะมีฤทธิ์มากมายเพียงใดนะ แม้มันจะมีฤทธิ์มากมายมากกว่ามนุษย์ แต่สิ่งหนึ่งที่มันกลัวคือการถูกรู้ทัน ไม่ต้องหนีมันนะแค่เผชิญหน้ากับมันแล้วก็บอกมันว่าเรารู้ทันมัน ทุกอารมณ์ต่างๆก็เหมือนกันนะถ้าเรารู้ทันมันเนี่ยมันก็ พ่ายแพ้ อยู่ที่ว่าเราจะรู้ทัน เพราะมีสติ มากพอหรือเปล่า ส่วนใหญ่เนี่ย พอมีความกลัวก็หนีเลยนะ หนี แล้วก็ปล่อยมันหลอกหลอนไล่ล่าแต่ถ้าหากว่าเราหันหน้าเผชิญกับมัน เราก็สามารถที่จะ ถอนพิษสงหรือว่า ทำให้มันหมดอำนาจขึ้นมาได้ ในการรู้ซื่อๆเนี่ยในการเผชิญหน้ากับอารมณ์ต่างๆที่เคยรบกวนหลอกหลอนเราเนี่ยจึงเป็นวิธีการที่สำคัญมากนะ ที่ ไม่ว่าในยามสุขหรือในยามทุกข์เนี่ย ในยามปกติหรือยามป่วยไข้เนี่ย มันเป็นวิธีที่ทรงพลังมากนะ ในการที่จะพาใจของเราให้ได้กลับมาเป็นปกติ